เรื่องที่สามครับที่วันนี้นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังก็ยังเป็นเรื่องของบริษัท Shein นั่นเองครับ แต่วันนี้มาพูดถึงเรื่องของปัญหาของ Shein ที่สร้างมลภาวะการปล่อยคาร์บอนมากๆให้กับโลกใบนี้ครับ Shein แน่นอนครับเป็นบริษัทที่เรียกว่า Ultra Fast Fashion คือปกติเราคงได้ยินคำว่า Fast Fashion นะ อย่างเช่นพวก Zara Uniqlo อะไรพวกนี้เป็น Fast Fashion แต่ว่า Shein เนี่ยเขาใช้คำว่า Ultra Fast Fashion ก็คือเร็วมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นยักษ์ใหญ่จากจีนนะกำลังถูกจับตามองจากหลายประเทศแล้วก็หลายประเด็นนะ ครั้งที่แล้วผมพูดถึง Shein ที่โดนขัดขวางจากฝรั่งเศสนะครับ ล่าสุดนะ ก็มีองค์องค์กรองค์กรไม่แสวงหากำไรนะครับ อย่าง Stand dot earth เนี่ยเขาได้ระบุว่า Shein เนี่ยเป็นผู้ก่อการมลพิษรายใหญ่มากๆของโลกด้วยการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง ยี่สิบหกล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบ เมกะตัน อันนี้ข้อมูลของปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ซึ่งหาก Shein เป็นประเทศนะครับ จะติด top หนึ่งร้อย ก็คือติด top ร้อย ของประเทศที่สร้าง หรือปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ธรรมชาติมากที่สุด คือหนึ่งบริษัทเนี่ยเทียบเท่าหนึ่งประเทศเลยนะ ถ้าเทียบกันจริงๆก็เท่ากับประเทศเลบานอนเลยนะ ทั้งประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกไป ก็ต้องบอกว่า Shein เนี่ยกำลังเจอโจมตีหนักมาก ถามว่าอะไรเป็นสาเหตุครับ สาเหตุหลักๆก็คือเป็นโมเดลของเอ่อเรียกว่าโมเดลธุรกิจครับ เนื่องจากว่าพอเป็น Ultra Fast Fashion เนี่ย Shein เขาไม่ได้มีโรงงานของตัวเองนะ การทำงานร่วมกันกับโรงงานกว่า เจ็ดพัน แห่งทั่วประเทศจีน มันก็เลยสร้าง demand เรียกว่า on demand ขึ้นมา ซึ่งโมเดลเนี้ยมันคือการสร้างเสื้อผ้าใหม่หรือว่าของใช้ใหม่ๆนับพันชุดทุกวัน โดยหลายครั้งครับสินค้าไม่ได้ถูกผลิตจนกว่าจะ มีการสั่งซื้อจริง มันก็ดีนะ มันเหมือนเป็นการสร้างสินค้า on demand แต่ว่ามันก็ส่งผลกระทบนะครับ เพราะว่าพอความเร่งรีบมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ทรัพยากรอย่าง มหาศาล อย่างต่อมาก็คือการใช้วัสดุที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ เนื่องจากว่ามันเป็น fast fashion ต้องการต้นทุนที่ต่ำที่สุดครับ ผ้าหรือวัสดุที่เลือกใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าหรือวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นโดยเฉพาะโพลีเอสเตอร์นะ ก็มีปริมาณการใช้ที่ค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าโพลีเอสเตอร์เนี่ยมัน ค่อนข้างเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะ คือถ้าเกิดว่าเราไปทิ้งในธรรมชาติมันก็จะกลายเป็นไมโครพลาสติกนั่นเองนะ แล้วก็การปล่อยมลพิษด้านโลจิสติกอีกมหาศาล เพราะว่าการส่งของ Shein เนี่ย เนื่องจากเขาไม่มีหน้าร้าน เลยนะ เขามีแต่เว็บไซต์ นั้นการส่งเนี่ยมันต้องใช้โลจิสติกมหาศาลใช่ไหม เช่นการส่งข้ามประเทศก็ต้องพึ่งพาเครื่องบิน เพราะว่าต้องการส่งให้ให้ได้เร็วที่สุด ชิ้นเล็กต้นทุนต่ำ แต่ว่า มันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย Shein ปล่อยมลพิษด้านโลจิสติกเพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง เท่าจากเดิมนะครับแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าก๊าซเรือนกระจกจากระบบขนส่งเนี่ย เทียบเท่ากับการใช้พลังงานของครัวเรือนตลอดทั้งปีประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านครัวเรือนก็ต้องพูดว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างหนักนะของของการใช้ทรัพยากรของโลกแน่นอนครับอะไรที่มันได้มาด้วยความต้นทุนที่ถูกมันก็จะไม่แคร์เรื่องอื่นไงคือถ้าถูกด้วยแคร์เรื่องอื่นด้วยมันทำไม่ได้ไงอันนี้คืออะไรถูกเผาทิ้งใช้กันให้หมดนะมันก็เลยทำให้เอฟเฟกต์เนี้ยมันตกมาถึงเรื่องของเอ่อ การสร้างมลภาวะนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าจริงๆ Shein เนี่ยมีการส่งสินค้าเข้าสหรัฐอเมริกาทุกวันนะประมาณสักสี่ล้านชิ้นทุกวันนะ จากเดิมเขาได้รับการยกเว้นภาษีไงแต่ตอนนี้ไม่ได้รับการยกเว้นภาษีแล้วเพราะฉะนั้นทุกชิ้นจำเป็นที่จะต้องจ่ายภาษีมันก็เลยทำให้ปริมาณเนี่ยลดลงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับตลาดยุโรปเองก็ต่อต้านนะอเมริกาเองก็ต่อต้าน Shein กำลังเจอเอ่อเรียกว่าศึกหลายด้านนะไม่ว่าจะเป็นภาษีก็ดีการกีดกันทางการค้าก็ดีหรือว่าการไม่ apply ตามกฎหรือว่าการไม่รักโลกนะครับกฎหมายเหล่านี้เองก็เริ่มต่อต้านมากขึ้นเรื่อยๆรวมไปถึงเรื่องของการต่อต้านแล้วก็กำหนดสิทธิ์ต่างๆเข้ามานะครับแม้ Shein จะเริ่มย้ายฐานผลิต ของตัวเองเนี่ยให้ใกล้กับผู้บริโภคมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในตุรกีหรือในบราซิลนะครับแต่ว่าก็ยังต้องใช้รถบรรทุกการขนส่งข้ามทะเลจำนวนมหาศาลนะการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็ยังพุ่งสูงขึ้นแล้วก็อาจจะกลายเป็นวิกฤตของธุรกิจได้นะครับว่าถึงแม้ว่าคุณจะสามารถเสิร์ฟความต้องการของลูกค้าได้แต่มันไม่ผ่าน regulate ในแต่ละประเทศเนี่ยก็อาจจะทำให้ธุรกิจไม่สามารถดำเนินต่อไปได้นั่นเองนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าในวันนี้เองการทำธุรกิจไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยก่อนที่จะพูดแค่เรื่องของรายได้ที่มาจากยอดขายอย่างเดียวนะครับแต่ยังคงพูดถึงการรักโลกด้วยเพราะว่าโลกที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เพื่อเราแต่มันเพื่อส่งต่อไปให้รุ่นถัดๆไปด้วยนะครับนั้นผู้บริโภคสมัยนี้ยังให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะอืมก็ช่วยกันนิดนึงครับซื้อของที่มีคุณภาพใช้กันอย่างคุ้มค่านะครับแล้วก็ทิ้งหรือทำลายให้ถูกจะได้ไม่ปล่อยมลมาไม่ปล่อยมลพิษหรือมลภาวะเข้ากับ โลกนั่นเองนะครับ รายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับอ่า
โอเคครับ
โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ใน ใน รถ อย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบเออผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันมันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็เออขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดงี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะอ่าก็เป็นแก้วน้ำสองชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขาเอ่อบอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า สิบแปด ชั่วโมงความร้อนมากกว่า หก ชั่วโมงนะครับแล้วก็ บี พี เอ ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ